สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสุ่ม ยูเลียกันนั่นเองโอ้ในสุดด้วยรอมานานนาน กว่าจะมาสำหรับยูเลียแบบ ขออย่างเดียวคือขอไม่หลุดละกัน ไปกันเลยโลแรก ตุ่มอุ้ย เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย จะมา10โลแรกเลยเหรอ เกินไปเกินไป ตึงตัว โอ้โหจริงดิ เกินไปมาก็เกินไป เฮ้ย อย่างตึงโอ้โห
貴公の望みを聞こう。
แล้วก็จบไปแล้วนะคะ <laughs> จบไปแล้ว โอ้โห มาไวมาก ขอบคุณที่รับชมค่ะ